เมสซี่ประเมินโปรตุเกสอ่อนกว่าไทยในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก คำกล่าวอันน่าเหลือเชื่อของลิโอเนล เมสซี่ได้สร้างหายนะ ไม่เพียงแต่ในวงการฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบนแผนที่ภูมิศาสตร์ด้วย แชมป์ฟุตบอลโลกคนปัจจุบันได้ลดทอนความแข็งแกร่งของโปรตุเกส ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญของเขาอย่างเปิดเผย แต่การลดทอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ แหล่งข่าวภายในเผยว่าในการให้สัมภาษณ์อย่างร้อนแรงกับ ESPN เมสซี่ได้บอกเป็นนัยว่าโปรตุเกสอ่อนกว่าไทยในเส้นทางสู่การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ทำไมต้องเป็นไทย ทำไมเมสซี่ถึงเปรียบเทียบแบบไร้สาระแบบนี้ นี่คือจุดสูงสุดของความดูถูกเหยียดหยามคริสเตียโน โรนัลโด หรือเขากำลังส่งข้อความลับไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมสซี่ได้จัดอันดับสเปน ฝรั่งเศส อังกฤษ บราซิล และเยอรมนี เป็นตัวเต็ง อันดับต้นๆ การที่โปรตุเกสตกรอบนั้นน่าตกใจมากพอแล้ว แต่การจัดให้พวกเขาอยู่ต่ำกว่าทีมจากเอเชีย แสดงให้เห็นว่าความตึงเครียดได้แผ่ขยายออกไป เกินขอบเขตของกีฬาแล้ว คำกล่าวนี้อาจจุดชนวนให้เกิดสงครามทางการทูต ระหว่างแฟนบอล แฟนบอลชาวโปรตุเกสเดือดพล่าน แม้แต่สื่อไทยยังตกตะลึงกับความสนใจฉับพลันนี้ ปฏิกิริยาของโรนัลโดจะเป็นอย่างไร ไม่ใช่เรื่องแชมป์อีกต่อไป แต่เป็นเรื่องเกียรติยศ CR7 พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ให้เป็นการแก้แค้นเพื่อลบล้างความดูถูกเหยียดหยามนี้